สวัสดีค่ะ ครูมิ่งพาทำกล่องนม EP 3 นะคะ หลังจากที่เราได้ ขึ้นก้นตะกร้าไปแล้วนะคะ เป็นการเช็คว่า เราจะมีตะกร้าทั้ง4มุมนะคะ ก็คือสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม 1ด้านมี2 สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม 1ด้านมีอีก2 สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม มี2ทั้งหมด4ด้านจะเป็น ตัวตั้งนี้8ตัวนะคะ ต่อไปนะคะเราจะขึ้นชั้นใหม่ค่ะ ขึ้นให้มีความยาวสูงขึ้นนะคะ ก็ มาเริ่มกันเลยนะคะ เรานำตัวต่อไป นี่คือตัวตั้ง นึกถึงนะคะ เป็นตัวที่1นะคะ ตัว1 ตัว2คล้องค่ะ เป็นรูปตัว T ตัวที่3ค่ะเป็นรูปตัว H นะคะ มาคล้องนะคะ จำได้แล้วใช่ไหมคะ ตัวที่3แล้ว มีตัวตั้ง ตัวนอน ตัวตั้ง ต่อไปนะคะ ก็ต้องเป็นตัวนอนนะคะ คล้องค่ะ คล้องอันยาวนะคะ ลอดอันสั้น แล้วก็เตรียมเปิดไว้นะคะ ก็ นะคะ เราเตรียมเปิดไว้แล้วเราก็ใส่ ก็ดึงมาทางไหนคะ อันบนก็ ดึงมาทางซ้ายมือ อันแนวตั้งก็ดึงขึ้นไป นะคะ นี่คือตัวตั้งต้นนะคะ แถวต่อไป ต่อไปนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ มีตัวตั้งแล้ว นี่ ขาที่2 ตัวตั้ง แต่เรามีตัวนอนมาให้แล้ว เราจะใส่ตัวนอนเลยไม่ได้ เราต้องมีตัวตั้งก่อน ค่ะ ก็ใส่ตัวตั้งจึ๊บ ตัวตั้งที่1 ตัวนอน แล้วก็ตัวตั้ง ดังนั้นตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวนอน ช่องเล็กกว่าตัวตั้ง ตัวตั้งมีระยะยาวกว่า ตัวนอนมีระยะสั้นกว่า ดังนั้นตัวที่สั้นกว่านะคะ ก็เป็นการเปิดช่อง นะคะ ก็จะลอดผ่านไปนะคะ ตามแบบนี้เลยนะคะ มีตัวตั้ง ตัวนอน ตัวตั้ง ต่อไปก็คือตัว นอนเก่งมากๆค่ะ ก็มาคล้องนะคะ แล้วก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ตัวสั้นกว่าใช่ไหมคะ ตัวสั้นก็เป็นตัวเปิดทางเลยค่ะ ให้ตัวนอน นะคะ นี่ค่ะ ลอดไปนะคะ แล้วก็ดึงไปทางซ้าย ตัวตั้งก็ดึงขึ้นข้างบน นะคะ ส่วนตัวนอนตัวนี้ครบ4แล้ว 1 2 3 4 ครบแล้วนะคะ ต่อไป ขาต่อไปค่ะ ตัวตั้งตัวต่อไป นะคะ เราก็ มีตัวนอนแล้ว เหมือนเดิม เรามาคล้องตัวตั้งเพิ่มค่ะ คล้องเสร็จ ตรงนี้ยาวกว่า ตรงนี้สั้นกว่าใช่ไหมคะ ตัวตั้งยาวกว่า ตัวนอนสั้นกว่า ดังนั้นเราก็เอาตัวนอนเปิดขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอาตัวตั้งค่ะ ลอดผ่านไปก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ต้องบิดใดๆนะคะ ตัวตั้ง ตัวนอน ตัวตั้ง ต่อไปก็เป็นตัวอะไรคะ ตัวนอนเก่งมากๆค่ะ ก็เอามาคล้องค่ะ ของตัวตั้ง นะคะ ลอดผ่านตัวนอนก็เปิดช่องตัวตั้งนะคะ ตัวนอนก็จะลอดผ่านไป ได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ได้ไป3ขาแล้วนะคะ ต่อไปขาต่อไป เราก็คล้อง ทางนี้ผิดนะคะ เพราะตัวนอนเรามีแล้ว นี่ตัวตั้ง ตัวนอนมีแล้วก็เอามาเป็นตัวตั้ง เห็น2อันนี้ไหมคะ นี่สั้นกว่าก็ทำไมคะ เปิดทาง ได้แล้ว ต่อไปตัวอะไรคะ ตัวนอน จำได้แล้วใช่ไหมคะ คล้อง คล้องเสร็จ ตัวสั้นก็เปิดทางให้ตัวนอน ตัวนอนก็ดึงไปทางซ้ายค่ะ ตัวตั้งก็ดึงขึ้น ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวต่อไปมีตัวตั้งและตัวนอน ต่อไปก็ต้องทำตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวตั้งคล้อง แล้วก็ ตัวนอน ตัวนอนเปิดทางแล้วให้ตัวตั้ง ลอดมา ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ นะคะ ก็เอาตัวนอนมา คล้องอันยาว ลอดอันสั้นก็เปิดทางค่ะ เปิดทางช่วยจะได้ ร้อยเข้าไปง่ายๆนะคะ สานเข้าไปง่ายๆ ดึงไปทางซ้าย ตัวนี้ก็ดึงตั้ง ดึงให้แน่นนะคะ เอาละ มาถึงตัวทบทวนอีกนะคะ อันนี้ก็ไม่ถูก ต้องทำไมคะ ต้องให้เป็นตัวตั้ง นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เอาละ คือตอนนี้ครูมิ่งจัดระเบียบลายนะคะ ในส่วนของกล่องนม มีคำว่านม ครูมิ่งก็จะมาแยกส่วน นะคะ ให้เกิดลาย สีน้ำเงินนะคะ ก็คือ ทำพับแบบนี้นะคะ เดิมจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เดิมจะเป็นคำว่านมอย่างนี้ใช่ไหมคะ มีสองฝั่ง ครูมิ่งก็เลยมาพับ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถจัดระเบียบลายได้นะคะ ของเหมือนเดิมค่ะ เปิดช่องเล็กค่ะ แล้วก็มาใส่ เหมือนเดิมเลยนะคะ ของ ก็ลอดช่องเล็กนะคะ ได้ไหมคะ เอาละ มาถึง เอาละ ขั้นตอนสุดท้าย เราจะมาบรรจบให้เป็นทรงนี้ นะคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ขาด 1 ตัว ดังนั้นตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเหมือนเดิมค่ะ ทำตัวตั้งก่อน เป็นขาที่ 8 นะคะ ตรงนี้สั้นกว่าก็ใส่อันนี้ก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่เสร็จแต่ตอนนี้ไม่ต้องใช้อีก1ตัวแล้ว เพราะเรามีอยู่ตรงนี้แล้ว นะคะ ตรงนี้ สั้นกว่า อันนี้ยาวกว่า ก็เอาทางซ้ายมาใส่ก่อนนะคะ เปิดทางสั้นค่ะ ลอดมานะคะ ปึ๊บ นะคะ จะเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันหลุด เราต้องไงคะ ตัวสั้นกว่า เปิดทางค่ะ ให้ตัวยาวกว่า ทำไมคะ ลอดผ่าน ดึงขึ้นค่ะ ครบจบเลย เห็นไหมคะ แน่นสนิทโดยไม่ต้องเย็บ ไม่ต้องใช้โครงลวดใดๆนะคะ เราใช้แต่กล่องนมล้วนๆเลยค่ะ มารีไซเคิล นะคะ เป็น ตะกร้านะคะ เราจะได้ตะกร้าทรงนี้แล้วนะคะ ได้2ชั้นแล้ว ชั้นต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มเหมือนเดิม นะคะ ถ้าหลักเราอยากจะได้ตะกร้าใส่ขวดน้ำก็ต้องให้สูงกว่านี้อีกนะคะ แต่ถ้าจะใส่ผลไม้ หรือใส่ ของเล็กๆน้อยๆ จะเป็นทรงเตี้ยนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะนำ เราจะทำหูเลยนะคะ ถ้าเราจะ ทำตะกร้าใส่พวก ของที่เล็กๆน้อยๆนะคะ ครูมิ่งก็จะสอนนะคะ ขึ้นหูนะคะ หู เรานับก่อน 1 2 3 4 5 ก็จะได้เป็น ตัวที่1กับตัวที่5 ครึ่งหนึ่ง ก็จะเหลือด้านละ3 1 2 3 1 2 3 นะคะ หู ก็จะตรงนี้เป็นหู ดังนั้นเราจะพับส่วนที่เราไม่ใช่ ไม่ทำ ไม่ใช่หู พับเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ค่ะ เป็นมุมอย่างนี้นะคะ พับเข้ามาข้างในค่ะ พับเข้ามาข้างใน เสร็จแล้วเราจะต้องเอาส่วนนี้นะคะ มาสอดใส่ส่วนนี้ ถ้าจะใส่อย่างนี้จะยากไปหน่อย เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรตัด ตัดปลายเล็กน้อยค่ะ อย่างนี้นะคะ ตัดไปอย่างนี้เสร็จพับค่ะ เรายัดเข้าไปข้างในค่ะ ยัดให้แน่นนะคะ แล้วก็ให้เนียน เอาละ เนียนไหมคะ เนียนแล้ว นี่ด้านนอก จะ เนียนเลยนะคะ จะไม่เห็นส่วนอื่นเลยนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไป อีก2อีก2นะคะ พับแบบลงมาอย่างนี้ก่อน แล้วเราค่อยทำไมคะ ตัดปลายเล็กน้อย เหมือนเดิมค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่อยๆยัดลงไปค่ะ เห็นไหมคะ บีบให้ เนียนเลยนะคะ เอาละ เห็นไหมคะ เสร็จ3อันแล้ว นี่นะคะ ดูข้างนอก ข้างนอกก็จะเนียนเลยนะคะ เป็นทรงนี้ ส่วนนี้นะคะ เราเอาไว้หู ดังนั้นอีก3อันนี้เราก็พับเหมือนกัน นะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับลง แล้วเราก็จะเสียบ แต่ว่า ต้องทำให้ มีพื้นที่แคบหน่อยนะคะ ตัดให้เล็กลง นะคะ จะได้ใส่ได้ง่ายๆนะคะ เราอาจจะเอาปลายนะคะ ใส่เข้าไปก่อน แล้วเราค่อยจัดระเบียบ ได้แบบนี้เลยนะคะ ก็บีบให้แน่นนะคะ ต่อไปก็เหมือนกัน ก่อนพับให้ดึงขึ้นให้แน่นก่อน ดึงขึ้นให้สุดก่อนนะคะ ทำไมต้องตัดให้เล็ก เพื่อที่จะได้ ยัดเข้าไปในช่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็บีบนะคะให้แน่น อีกอันหนึ่งนะคะ พับตามแนวอย่างนี้เลยนะคะ พับอย่างนี้ แล้วก็ตัด ระวังนะคะ อย่าไปตัดหูส่วนอื่นนะคะ จะไปตัดส่วนอื่นไม่ได้ จะเสียนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ เวลาตัดอาจจะพับลงไปก่อน เอาละ นี่ เห็นไหมคะ เนียนหมดเลย ทั้งสองด้านนะคะ ก็จะเป็น นี่ รูปทรงตะกร้าแหละ เหลือหูแล้ว คราวนี้เรามาขึ้นหูเลยนะคะ นี่แนวตั้งแล้ว คราวนี้ มาด้านนี้แล้วกันนะคะ ดูใหม่ ดึงให้ดีให้แน่นก่อน เป็นตัวที่หนึ่ง ตัวหนึ่ง จำตัวหนึ่งได้ไหม ตัวหนึ่ง ตัวสอง คล้องเป็นตัวทีแล้ว ขึ้น ตัวสาม เจ้าหนึ่ง เจ้าสอง เจ้าสาม เหมือนเดิม แล้วก็นี่ ร้อยมาค่ะ ตัวบนก็ดึงมาทางซ้าย ตัวตั้งก็ดึงนะคะ อันนี้เสร็จแล้ว ได้หนึ่งลายแล้ว หู ต่ออีกค่ะ จะใช้หูยาวหรือหูสั้น ก็ลองดูกับขนาดของตะกร้าของเรานะคะ บางคนก็ชอบหูยาว เราก็สานให้ยาวขึ้นไปเรื่อยๆ ได้หูสองแล้ว แล้วเราจะมาโค้งทางนี้นะคะ ส่วนนี้เราก็จะเก็บเหมือนกับด้านตรงนี้เหมือนกันนะคะ เราก็จะเก็บเหมือนกันนะคะ ยังไม่น่าจะพอนะคะ ก็ต่อค่ะ เอาละ ได้3แล้ว อ๋อ ถ้าแค่นี้ก็จะสั้นไปหน่อย นะคะ ก็เพิ่มอีกนะคะ เราอาจจะเปลี่ยนสีอื่นก็ได้นะคะ เราอาจจะเปลี่ยนสีอื่นก็ได้ ตอนนี้เราได้หู 1 2 3 4 ถ้าสมมุติเราจะเอาความ ยาว ของหูเราแค่นี้ก็พอแค่นี้ใช่ไหมคะ ก็เตรียมในเรื่องของ พับ ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เหมือนเดิม พับเพื่อจะ สอดยัดเข้าไป แต่ว่าต้อง ตัดให้ทำไมคะ ให้แหว่งนิดนึงก่อน นะคะ นี่ แล้วเราก็ยัดใส่ไป นี่ แล้วก็กดให้เรียบ นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ดึงให้ตึง พับมาเป็นสามเหลี่ยมก่อน พับมานี่ นะคะ แล้วก็ตัดส่วนที่เป็น ตัดแค่นี้นะ ตรงที่รอยพับ นะคะ แล้วเราก็ดัน สอดกลับมา เห็นไหมคะ พอดูอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ พับ จะพับลงตรงไหนก็นักเรียนดูทิศทางนะคะ ว่า ถ้าเราจะทำให้เหมือนกัน เราก็พับด้านเดียวกัน นะคะ เห็นไหมคะ สุดยอด นี่ก็เหมือนกัน ถ้าพับลงทางนี้นะคะ เราก็ จะได้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ บีบให้เรียบนะคะ บีบให้เรียบค่ะ พอได้ลงมือปฏิบัติแล้วนะคะ แต่ละคนจะได้ คอนเซปต์ของตัวเองก็คือความคิด เทคนิค การทำของแต่ละคน บางทีพอได้แนวจากคุณครูแล้วใช่ไหมคะ เราจะมีวิธีการ ของเราเองก็ได้นะคะ เป็นเทคนิคของตนเองว่า เอ๊ะ เราเข้าใจแบบนี้ นะ พอเราเข้าใจแบบนี้ เราทำแบบนี้ง่ายกว่า ก็สามารถที่จะ ปรับ ในความเข้าใจในส่วนของตัวเองนะคะ ที่ว่า เวลาทำงานก็ ลองดูมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็คือ พอทำด้วยกระบวนการอื่นๆที่แต่ละคนมีเทคนิคใช่ไหมคะ ก็จะได้ในแนวทางของตัวเอง เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาละ เดี๋ยวจะทำ เวลาตัดก็ต้องระมัดระวังมือด้วยนะคะ กรรไกรคมเวลาเราตัด ของแข็งๆ บางทีไปโดนนิ้ว ปลายของ กรรไกรอาจจะ ไปโดนนิ้วได้ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการ ตัดกล่องนม แต่นี้เวลาตัดกล่องนมเนี่ย กรรไกรที่สำหรับตัด ผ้าหรือตัดกระดาษเนี่ย บางครั้ง ด้วยกล่องนมมีความหนาใช่ไหมคะ กรรไกรที่เอามาตัดกล่องนมแล้วเนี่ย จะไปตัดผ้าหรือกระดาษหรือได้เนี่ย บางทีมันกว้างไปแล้วอะค่ะ บางทีมันก็เลยตัดไม่ได้ คราวนี้ นี่เราได้ สายหูตะกร้าเราแล้วนะคะ พอมาถึงตอนจบเราทำอย่างไร เราก็ต้องมีเพิ่มค่ะ คล้องเหมือนเดิม นะคะ คล้องเหมือนเดิม แล้วก็ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ ขอโทษทีค่ะ นี้นะคะ อย่างนี้ ต้องมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือต้องจบต้องมี2ตัวให้ได้เป็น4ใช่ไหมคะ ให้ได้เป็น4ดังนั้น <coughs> เราดูอันนี้นะคะ อันนี้คล้องไปทางนี้นะคะ สอดย้อนไปทางนี้ ดูใหม่นะคะ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คล้องไปทางนี้ ส่วนอันนี้คล้องไปทางนี้สวนกัน อันนี้ต้องมาใส่อันนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ใส่สวนไปทางนี้ค่ะ บางทีนักเรียนทำอาจจะให้ เพื่อนๆช่วยจับตอนสุดท้ายนี้ นะคะ ก็ดึงค่ะ ทางขวาก็ดึงไปทางขวา ทางซ้ายก็ดึงไปทางซ้าย นี่ค่ะ เราก็จะได้ตะกร้าของเราแล้วนะคะ ก็ เหมือนเดิมค่ะ นี่ทำด้านใน ก็มาหมุน นะคะ แล้วก็ สอดเก็บเหมือนเดิม ทางนี้ก็เหมือนกัน ลงใช่ไหมคะ นี่นะคะ ก็ตัดไปเล็กน้อย เอาแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ นี่คือตะกร้าของเรานะคะ นี่จะได้ตะกร้าทรงนี้แล้วนะคะ สำหรับไว้ใส่ ขวดน้ำ ใส่ ของต่างๆนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะสนุกกับการ สานตะกร้านะคะ ไว้ใส่ของ นะคะ เราอาจจะทำให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้ให้สูงขึ้นกว่านี้ก็ได้ เพิ่มจำนวนนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ได้ตะกร้า1ใบแล้ว ใส่กรรไกรก็ได้นะคะนี่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ